งัวกำลังกินหญ้าครับทุกคนนะครับ หมามักเห่างัวนะบักดำๆนี่ฮะบักเสือมานี่ดู เร็วเสือ มา เร็ว มาหยังมาหยัง กินเข้าไป กินเข้าไปมันเหนียว กินเข้าไป งัวเถิกอันนี้งัวผู้อันนี้ งัวน้อยครับพี่น้อง มาเบิ่งงัวหน่อยครับ เนี่ยดำ เอาแล้วนะครับเอาแล้วนะครับ หมาเห่างัวนะครับทุกคน ดูนะครับหมาเห่างัวนะครับ หมาดำมาเห่างัวหาบ่มึง เสือบางนี่เสือ เสือ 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 ไอ้ดำเห่างัวทำไมฮะ ดำเห่างัวแล้วครับดำเห่างัวแล้วครับ ดูนะครับดูดูดูวันนี้ วนมาแล้ว มา มันที่สูงเนี่ยฮะที่สูงเนี่ยฮะ นี่นาวนี่นาว นาวครับนี่นาวนี่ฮะ บักดำบางนี่ เอาแล้วนะครับเอาแล้วนะครับงัวกับหมานะครับเอากันแล้วนะครับเห่ากันแล้วนะครับ เห่ากันแล้วนะครับเอาแล้วนะครับทุกคน เอากันแล้วนะครับ นั่นเห่าอีกวันนี้ เอาแล้วนะครับ ปานก็สู่บ่เคยเห็นงัวนะสู่เห่าฮะ ดูนะครับ หมากับงัว ไอ้นาวนะครับไอ้มะนาว เขาไม่ได้เฮ็ดหยังเป็นห้องเหรอเพื่อนโอ้ ย่านเขาแล้วบัดนี้ เออ เอาแล้วเอาแล้วนะครับ นะ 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 จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ